มันจะแลนด์สไลด์ไหมนี่หรือทีเด็ดของเขาทีเด็ดของเขาเหรอฮะ
ยังไม่หมดนะเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ
ไม่หมดเหรอฮะ หมายถึงจะแจกอีกเหรอฮะ
ประกาศออกมาเขาจะประกาศนโยบายออกมาเรื่อยๆแต่ละพรรคการเมืองอ่ะ
อายุ16ได้ 10,000 บาท
ใช่ค่ะ
แล้วอายุ20อย่างเรานี่น่าจะได้ 200,000
ก็ต้องรอดูละค่ะว่าจะมีอะไรให้ไหม
แล้วอายุ60นี่จะได้เท่าไหร่ฮะ3 ล้านเหรอ
ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก
แล้วเอาเงินจากไหนเอาเงินจากไหนฮะ
ค่ะ เขายังไม่บอกไงเขายังไม่บอก
เอาเงินจากทักษิณโทนี่
ไม่ได้
เงินจากคุณหญิงพจมาน
ฮะ
เงินจากอุ๊งอิ๊ง
คือรายละเอียดชัดเจนเรายังไม่รู้ว่าเขาจะเอาเงินจากไหน
พินท้องทา
บริจาคกันอย่างนี้เหรอคะ
พานท้องแท้เหรอฮะ
ค่ะสมทบทุนอย่างนี้เหรอคะรอดูรอดูรอดู
ไปฟังเสียงเขาพูดชัดๆนะฮะที่ Thunder Dome Stadium ที่ปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะฮะเมื่อคืนนี้ไปฟังเสียงเศรษฐา ทวีสินประกาศเลยบอกว่าจะ ใส่เงินเข้าไปในกระเป๋าดิจิทัล
ค่ะ
10,000 บาทสำหรับคนที่อายุ16 ปีขึ้นไป
เดี๋ยวไฟล์เสียงมานะคะเดี๋ยวหาก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวอ่านให้ฟังแบบนี้คุณผู้ชมคะ
อะไรเนี่ยฮะ
<laughs> อันนี้เป็นภาพบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเย็น
อันนี้ไม่ อันนี้ตรุษจีนเหรอฮะตรุษจีนเหรอทีมงานเอาภาพตรุษจีนมาเหรอ
ไม่ใช่เมื่อวานอ่ะ เขาเดินเข้าแบบพรมแดงแบบนี้เลยแคนดิเดต3คนของเขานะคะคุณเศรษฐาทวีสินคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร
นะฮะ บนเวที เอาคลิป โอ้ย
อาจารย์ชัยเกษมนิติสิริค่ะบนเวทีเดี๋ยวภาพมาเดี๋ยวขอเวลาหาแป๊บหนึ่งเสียงมาแล้วพร้อมแล้วเชิญเลยค่ะ
เอาคลิป ฮะ <laughs>
ขอประกาศวันนี้ พรรคเพื่อไทยเราคิดใหญ่เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจในชุมชนทั่วประเทศเราจะเติมเงินดิจิทัลเป็นจำนวน 10,000 บาท เงินดิจิทัลนี้จะอยู่ในมือถือของทุกคน และสามารถใช้จ่ายได้สะดวก ไม่จำเป็นต้องพกเงินสดอีกต่อไป
นี่ไงเงินดิจิทัลนี้จะอยู่ในมือถือของทุกคนอายุ16ปีขึ้นไป
16 ปีไม่มีสิทธิ์เลือกตั้งนี่
ยังไม่มีสิทธิ์ค่ะ
ทำไมถึง16อ่ะทำไมไม่เป็น18นะฮะ หรือคิดว่า16เนี่ยอีก2ปี
ค่ะ
นะฮะอีก2ปีเขาจะได้สิทธิ์เลือกตั้ง น้องมิวฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
ตอนนี้คนอายุ16ในประเทศไทยมีจำนวนเท่าไหร่ ทีมงานหาให้หน่อยฮะคนอายุ16ปีในประเทศไทยตอนนี้มีจำนวนเท่าไหร่ฮะ
อันนี้ไม่ทราบ ค่ะ
เพราะว่าคนอายุ16ถ้าไม่ตายก่อนนะ หรือถ้าไม่หนีไปต่างประเทศนะฮะ อีก2ปี
มีสิทธิ์เลือกตั้ง
เขาจะมีสิทธิ์เลือกตั้งแล้วถ้าเกิดว่าครั้งเนี้ยปีเนี้ย
ค่ะ
นะฮะ พี่เชษฐาพี่
คุณเศรษฐาทวีสินค่ะ
เศรษฐา นะฮะอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
แล้วก็คุณชัยเกษมเนี่ย
ค่ะ
มาเป็นรัฐบาลเป็นนายกรัฐมนตรี อีก2ปี คนอายุ16ตอนนี้เขาจะใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกของเขา โอ
นี่มีข้อมูลของอาจารย์พิชัยอาจารย์พิชัยเนี่ยค่ะ
้ เดี๋ยว อาจารย์พิชัยไว้ทีหลังฮะ
ไม่ไงจำนวนคนอายุ16อ่ะประมาณ54ล้านคนอาจารย์กำลังจะอ้างอิงข้อมูลจากอาจารย์พิชัยบอก
เอา
16 ปีขึ้นไป54ล้านคน
อ๋อ16ปีขึ้นไปพี่เอาเฉพาะ16
16เดี๋ยวรอทีมงานหาไม่ทราบ
นึกว่า เฉพาะ16 54ล้านเอ้าแล้วที่เหลือคนไทยนี่พันล้านเหมือนประเทศจีนเหรอ
16 ปีขึ้นไป 54 ล้านคน
ฮะ
ค่ะ
ไม่เอาอาจารย์พิชัยไปทำการบ้านมาใหม่นะฮะ บอกว่าเอาเฉพาะคนอายุ16 ไม่เอาขึ้นไปผมกำลังจะบอกว่า
ค่ะ
นี่เป็นการซื้อเสียงล่วงหน้าป่ะ
หืม
ยังไม่เคยได้ยินไหมฮะ
ค่ะค่ะ
ซื้อเสียงล่วงหน้าตกเขียวเคยได้ยินไหมคำว่าตกเขียวเคยทำนาไหมเนี่ย
ทำไมคะ ทำ
ที่บ้านมีนาไหม
ที่บ้านมีนะ
<laughs> ตกเขียว
คือ
คือ เหมือนกับว่านะฮะเราเนี่ยไปกู้เงินไปเอาเงินเขามาไปเอาเงินเท่าแก่มา
อ่า อ่า
เสร็จแล้วพอเกี่ยวข้าวเก็บเกี่ยวนะฮะเท่าแก่ก็เอาข้าวไป
ค่ะค่ะ อ๋อ
คือตอนที่เรากำลังหว่านข้าวไถนาทำนาอยู่นี่นะฮะ
อ่าอ่า
มันยังไม่ได้ออกรวงนะฮะ
อ่า
เราก็ไปเอาเงินเขามา แล้วก็ไปดูกันว่าที่นาเรามีกี่ไร่
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็1ไร่ของเราเนี่ย สิริรวมแล้วผลผลิตเราได้กี่ถัง
ค่ะ
ได้กี่เกวียน
ค่ะ
ก็บวกลบคูณหารว่าเขาให้เงินกู้ดอกเบี้ยของเขาเนี่ยอันนี้คือตกเขียว
อื ม
คือว่าเราเอาเงินเขามาแล้วพอเก็บเกี่ยวข้าวเป็นของเขา
อ๋อค่ะ
นะฮะเพราะว่าต้นข้าวยังเขียวอยู่เขาก็เรียกว่า
บ้านน้องมีแต่ได้ยินขายข้าวเขียวแต่ไม่เคยได้ยินคำว่าตกเขียว
เขา บ้านอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ขายข้าวเขียว <laughs> ข้าวเขียวข้าวเม่าสินะ
ไม่เนี่ยเหมือนกันคล้ายๆกันใช่ใช่ใช่ค่ะ
อ๋อตกเหมือนตกเขียวใช่ไหม นั่นแหละฮะเนี่ยคือการที่ ทำอะไรเนี่ยล่วงหน้าไปก่อน
ค่ะ
อย่างเนี้ย16 ปีเนี่ย
ค่ะ
คือพรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้คิดเล็กๆนะเขาเนี่ยคิดใหญ่นะ think big นะเขาคิดใหญ่ทำใหญ่นะทำเป็นนะเพราะฉะนั้นเขาก็หวังว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ถ้าเกิดว่าครั้งนี้ได้เป็นรัฐบาล
ค่ะ
อีก2 ปีเกิดมีการเลือกตั้งใหม่คนอายุ16ซึ่งได้อานิสงส์จาก
อืม
10,000 บาท
อืม
เขาก็จะไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งถามว่าเขาได้ 10,000 บาทจากพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาจะไปเลือกพรรคประชาธิปัตย์ไหม
อ๋อค่ะค่ะ
ถูกไหมฮะ นั่นคือเป็นการตบเขียว
ค่ะ
หรือการซื้อเสียงล่วงหน้าจึงอยากจะทราบว่าคนอายุ16ปีคนอายุ17ปี
ค่ะ
ณวันนี้เนี่ยนะฮะคนอายุ16อีก2ปีใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรกคนอายุ17อีก1ปีใช้สิทธิ์เลือกตั้งครั้งแรก
ค่ะ
มีจำนวนเท่าไหร่เห็นไหมฮะเขาฉลาดนะ
ค่ะ อืม
ฮะ น้องนี่ยอมรับนะ
อ่ะใช่ค่ะค่ะ
เขาฉลาด คุณผู้ชมเอาไหมนะ 10,000 บาทเอาไหมฮะ เอาไหมฮะ
ทุกคนเอาล่ะค่ะไม่มีใครรังเกียจเงินนะคะค่ะ
แล้วก็ใส่อายุมาด้วยนะว่าอายุเท่าไหร่นะฮะจะได้รู้ว่า <laughs> มีคนอายุ16ดูรายการเราอยู่หรือเปล่านะครับ แล้วครั้งเนี้ย พรรคเพื่อไทยเขาปราศัยใหญ่เขาประกาศเลยว่าพรรคเพื่อไทยจะเป็นรัฐบาล
ค่ะ
โดยอุ๊งอิ๊งเนี่ยแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะฮะไปฟังเสียงอุ๊งอิ๊งประกาศฮะ
นะคะว่าเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีจากพรรคเพื่อไทยค่ะแค่นี้ก็รู้สึกภูมิใจด้วยค่ะโอ้โหวันนี้มากันคึกคืนมากๆแค่เห็นพี่น้องประชาชนขนาดนี้ก็อยากเลือกตั้งแล้วค่ะ ที่พร้อมที่จะทุ่มเทเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนค่ะ และขอให้พี่น้องมั่นใจนะคะถ้าพี่น้องสนับสนุนเราอย่างเต็มที่ นายกรัฐมนตรีคนที่30ต้องมาจากพรรคเพื่อไทยแน่นอนค่ะ ดิฉันอยากจะกราบขอบพระคุณพี่น้องทุกๆคนนะคะที่สนับสนุนเรามาตลอดเราซาบซึ้งมากๆตั้งแต่สมัยของไทยรักไทยมาถึงพลังประชาชนจนถึงพรรคเพื่อไทยทุกวันนี้เราชนะการเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งมาตลอดตั้งแต่พ.ศ. 2544 ค่ะ และดิฉันมั่นใจว่าครั้งนี้พี่น้องประชาชนจะไว้ใจพรรคเพื่อไทยให้กลับมาดูแลพี่น้องอีกครั้งค่ะ การที่เราชนะ การเลือกตั้งมาโดยตลอดแน่นอนค่ะพี่น้องคงจำกันได้ดีว่าเราก็มีการถูกปล้นอำนาจกันบ้างด้วยการปฏิวัติรัฐประหารด้วยการตั้งสว จากรัฐธรรมนูญสืบทอดอำนาจตั้งรัฐบาลงูเห่าในค่ายทหาร เราเชื่อค่ะว่าสิ่งที่ผ่านมาทั้งหมดเป็นประสบการณ์อันเลวร้ายของพี่น้องประชาชนและพี่น้องเจ็บปวดมามากและไม่อยากให้เกิดให้อีกขึ้นอีกแล้วจริงไหมคะ เราไม่ต้องการรัฐประหารอีกแล้วจริงไหมคะ พี่น้องคะเพื่อไทยมาครั้งนี้ เราหวังเป็นอย่างยิ่งค่ะว่าเรา จะสามารถ จัดตั้งรัฐบาลได้ กลับมารับใช้พี่น้องประชาชนได้เราจะต้องชนะเสียงสวที่มีสังกัดไม่รู้แหละสังกัดลุงไหนอ่ะแต่เราหวังว่าจะมีสวที่สังกัดเสียงของพี่น้องประชาชนค่ะ
เรามีคลิปไหมที่
เนี่ยค่ะ ที่คุณอุ๊งอิ๊งประกาศบนเวที
ฮะ เป็นรัฐบาล
ค่ะ
เนี่ยฮะ พรรคเพื่อไทยเขาพร้อมมาก วันนี้พรรคการเมืองอื่นเนี่ยก็เลยอิจฉาเขา
หืม
บางครั้งคิดไม่ทันนะครับน้องมิว คิดไม่ทันนะว่าคือเขาพยายามมุ่งเน้น
ค่ะค่ะ
ด่าพรรคเพื่อไทยบอกว่าคุณจะเอาเงินมาจากไหนเงินหมื่นใช่ไหมฮะเขาคิดอย่างนี้อย่างเดียวไงนะแต่ว่าเขาคิดไม่ถึง
ใช่ค่ะใช่ค่ะวิธีการเป็นยังไง ค่ะ
นะฮะ เขาอาจจะคาดไม่ถึงเขาอาจจะเข็มขัดสั้น
อื
นะฮะคาดไม่ถึงว่าเฮ้ยเขาพูดถึงคนอายุ16ทำไมถึงอายุ16แจกถูกไหมฮะ
มอืม ค่ะค่ะ
ถ้าเขาจะเอาคะแนนเสียงตอนนี้ เขาแจกคนอายุ18ขึ้นไป
ค่ะ
แต่ว่าพรรคเพื่อไทยเนี่ยเขาไม่ได้แค่เอาคะแนนเสียงตอนนี้เท่านั้นแต่ว่าเขาจะเอาคะแนนเสียงอีก2ปีข้างหน้าด้วย
ค่ะ เผื่ออนาคตด้วย
ถูกต้องเขาต้องแจก16ปีขึ้นไปไง
ค่ะ
นะฮะพรรคการเมืองอื่นคิดไม่เป็น
อืม
คิดไม่ทันเขานะฮะแล้วเมื่อคืนนี้นะฮะ ที่ผมพูดถึงอยู่บ่อยๆได้เจอแล้วบนเวทีฮะ
ค่ะ ค่ะ
น้องมิวทราบไหมครับว่าใครฮะ
เลิมเหรอคะ
โอ้อาเหลิมบางบอนนะฮะไปทะเล
เจอฉลาม
มาสภา
ต้องเจอเฉลิม
นี่นะแต่เมื่อคืนนี้
<chuckles>
<laughs> พรรคเพื่อไทย สารวัตรเฉลิมอยู่บำรุงนะฮะขึ้นเวทีปราศัยซึ่งถือว่าเป็นดาวปราศัยไปที่ไหนเนี่ยโอ้โหคนอุ่นหนาฝาข้างชอบลูกล่อลูกชนนะฮะของการปราศัย
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยนะฮะเวลาที่มีการปราศัยที่ท้องสนามหลวง
อืม
ถ้าเกิดบอกว่าสมัครสุนทรเวชเท่านั้นแหละฮะน้องมิวฮะโอ้โห
ค่ะค่ะ
คนเนี่ยไปจับจองยิ่งกว่าไปดูหนังกลางแปลงอีกนะ
ค่ะ
ฮะเกิดทันหรือเปล่าหนังกลางแปลงอ่ะนะฮะ
ทัน
แล้วถ้าบอกว่ามีทั้งเฉลิม
ค่ะ
มีทั้งสมัครเนี่ย
ค่ะ
รับรองว่าสนามหลวงนี่แตก
อืม
นะฮะ ล้นออกไปนู่นนะฮะถึงริมแม่น้ำเจ้าพระยานู่นแล้วเมื่อคืนเนี่ยมา แล้วทราบว่าเมื่อคืนเป็นการปราศัยแบบเรียกน้ำย่อยออเดิร์ฟ
ค่ะ
นะฮะแล้วหลังจากนี้จะเดินสายปราศัยทั่วประเทศให้กับผู้สมัครรับเลือกตั้งพรรคเพื่อไทยโดยเฉพาะเน้นพื้นที่ภาคอีสานเพราะว่าเขาชอบอาเหลิมมากคนอีสานนะฮะไปชมบางช่วงบางตอนนะฮะลีลา
ค่ะ
เฉลิมฉลามแห่งบางบอนหน่อยนะฮะเชิญฮะ
ปราศัย เมื่อคืนผมนอนตอน3 ทุ่ม แล้วมาตื่นตอนตี 4ฝันว่า วันที่14 พฤษภาประยุทธ์มันแพ้เลือกตั้ง ต้องบอกพี่น้องไว้ก่อน ว่าผมพูดวันนี้ ตำรวจทั้งหลาย เองอย่ารายงานไปนะ ว่าพี่มาปลุกระดม พี่มายุยง เพื่อให้เลือก พรรคเพื่อไทย พี่น้องครับท่านอยู่ตรงนี้ท่านอยู่ที่นี่ ท่านไม่มีสิทธิ์คิดแล้ว ถ้าท่านเชื่อผม ท่านตัดสินใจปรบมือดังๆยาวๆสักครั้งนะครับ บางคนบอกคุณเฉลิม อย่าใช้นิสัยเก่า ต้องกลัวมั่ง ผมบอกผมไม่กลัวความกลัวทำให้เสื่อม เอาถ้าพี่น้องเห็นด้วยปรบมือดังๆ จะไปกลัวอะไร นายกอยู่ที่นี่แล้ว ก็ผมฝันมาแล้ว ว่าใครเป็นนายก แต่ว่าผมไม่พูดเพราะเขายังไม่ให้พูด ถ้าจะพูดก็ไม่เหมาะบางคนไปพูดถึงสองปอ มึงพูดทำไมวะ ปอไหนปอประวิตร ปอประยุทธ์ที่นี่ผมไม่กลัวสองปอเพราะผมมีสองอ เอาถ้ารู้ว่าอะไรก็ปรบมือดังๆก็ได้นี่ พี่น้องครับ ประยุทธ์มอบหมายใครรู้ไหมฮะมอบหมายให้นายวิษณุเครืองาม ไอ้ทนายหน้าหอ ไอ้พูดไปบิดไป วิษณุ เองเอางานปราบยาเสพติดไปคืนเขาเองปราบไม่ได้นะมึงพูดอูอีอูอีอูอีแต่เรื่องแก้ไขกฎหมายให้บริษัทฟิลิปมอริสเสียภาษี น้อยกว่าเดิมที่ควรจะได้คุณไม่ประสงค์ต่อผลแต่คุณย่อมเล็งเห็นผล ผมบอกพี่น้อง ใครจะเป็นนายกผมไม่ทราบ แต่ถ้าชื่อรัฐมนตรีว่างใส่เหลิมไปสักคนนะ
เป็นไงฮะ
อืมค่ะค่ะค่ะใครจะเป็นนายกไม่ทราบแต่ถ้ารัฐมนตรีว่างใส่เหลิมไปสักคนเถอะนะ
นุ้ยฮะ เออ เออ <laughs> เออ ความตายเป็นสิ่งน่ากลัว
อืม
พี่เหลิมก็ชอบพูด
ค่ะค่ะ
ความกลัวทำให้เสื่อม
อ๋อ
มันต้องมีความตายเป็นสิ่งน่ากลัวแล้วต่อด้วยความกลัวทำให้เสื่อมนะฮะเนี่ยก็จะแบบ
ค่ะ
คือแล้วเวลาเขาปราศัยเนี่ย มันมีแท็กติก คุณสมัครสุนทรเวชอดีตนายกรัฐมนตรีบอกว่าเวลาคุณปราศัยเนี่ย คุณเอามันอย่างเดียวไม่ได้แต่ว่ามันมีแท็กติกก็คือว่า
ค่ะ
พูดแล้วให้คนฟังนี่เชื่อถือเราเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
หาตัวเลขมา
อืม
เวลายกตัวอย่างอะไรสักอย่างนึงที่เป็นตัวเลขเนี่ยนะ
ค่ะ
บวกลบคูณหารเท่ากับปุ๊บนี่นะฮะหาตัวเลขมาประกอบ คนจะบอกว่าโอ้โหคิดได้ไง
ค่ะ
นะฮะ คือหมายถึงว่าเป๊ะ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 ทุกอย่างเลยนี่คือเคล็ดลับของคุณสมัคร
อืม ค่ะ
ในการปราศัยหาเสียงถ้ามีตัวเลขใส่บวกลบคูณหารออกมาให้เสร็จสรรพเรียบร้อยเลยคนดูจะบอกว่าโอ้โหสุดยอด
อืม
นะฮะ แต่ว่าวันเลือกตั้งเขาจะไปหย่อนบัตรให้หรือเปล่านี่
ค่ะอีกครั้งหนึ่ง
เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเพราะว่าเวลาฟังปราศัยที่เวทีเนี่ยมันก็จะมัน
ค่ะ
นะฮะมันก็จะมีอารมณ์
ค่ะ
คืออารมณ์ร่วมแหละนะฮะแบบเลือกแน่เลือกแน่เลือกแน่นะฮะแต่พอไปถึงบ้านปุ๊บนะฮะ มีหัวคะแนนมาเคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกหมาหอนวู้
ค่ะ
มาแล้วฮะ บัตรกับเงินเย็บติดกัน120อะไรอย่างงี้นะฮะ
น้อยไป120น้อยไป
ไอ้สมัยก่อน
<laughs> แต่กำลังคิดต่อว่าที่คุณเฉลิมพูดอ่ะผู้นำคนต่อไปจะเป็นใคร
ฮะ
อ่ะ2ปอไม่ใช่แต่เป็น 2อ2อนี่คืออุ๊งอิ๊งเหรอ
ฮะ สองอก็อุ๊งอิ๊งไง
แต่กำลังคิดถ้าใครไปติดตามการปราศัยของเพื่อไทยเมื่อวานเนี่ยก่อนที่คุณเศรษฐาเขาจะประกาศนโยบาย
ฮะ
10,000 บาทที่ว่าเนี่ยเขาเนี่ยบอกเลยว่าผมขอพูดในฐานะผู้นำคนถัดไปของประเทศไทย
ฮะ คุณเศรษฐานะ
ใช่คุณเศรษฐาใช้คำนี้นะ
คุณเศรษฐาเขาก็อยากเป็นนายก แต่แล้วอยู่ที่ว่าคุณทักษิณก็จะให้ใครเป็น
ค่ะ
นะฮะจะให้อุ๊งอิ๊งเป็นหรือว่าจะให้คุณเศรษฐาเป็น
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าเท่าที่ดูโพลเนี่ย คนเขานิยม อุ๊งอิ๊งมากกว่า
ค่ะ
คุณเศรษฐา
เพราะมีชื่อมาก่อนแรกๆค่ะ
ถูกต้องนะฮะแต่ว่าพอเอาเข้าจริงพอไปโหวตในสภา คือมันสลับกันได้ไงน้องวิวเข้าใจไหมฮะว่า
ค่ะ
ถ้า ตระกูลชินวัตร
ค่ะ
ถ้าจะไปโหวตเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วมันมีอุปสรรค
อ่า อ่า
นะฮะ
ค่ะ
เขาก็จะคิดปุ๊บปักปุ๊บปักปุ๊บปัก ถอยก้าวหนึ่ง
ค่ะ
ฮะ เอาคุณเศรษฐาไป
ค่ะ
แต่ถ้าหากว่าดูแล้วเนี่ยคลื่นลมมันสงบนะฮะแล้วตัวเลขเนี่ยนะฮะมันแตกต่างกันมากกับอีกขั้วหนึ่ง
ค่ะ
นะฮะซึ่งเดี๋ยวเรื่องปกของเราเราพูดถึงปกยังอะ ยังใช่ไหมฮะนะฮะมันแตกต่างกันมากกับอีกขั้วหนึ่ง
ยัง ค่ะ
นะฮะ เขาก็จะเอาอุ๊งอิ๊งเป็นนายก
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าดูอุ๊งอิ๊งแล้วมันมีอุปสรรคอย่างนู้นอย่างนี้คนนั้นขัดแข้งคนนี้ขัดขาคนนี้ขัดขืนนะฮะเขาก็จะเอาคุณ เศรษฐา
ซึ่งสมมติว่าแคนดิเดตเพื่อไทยมี3คน
ครับ
ตอนนี้ยังไม่รู้ว่าใครลำดับ1 2 3แต่เวลาไปเสนอชื่อในสภาสมมตินะคะจะเอาลำดับไหนมาเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคก็ได้ถูกต้องไหมคะ
ครับ ก็ได้ฮะ3 คนอาจารย์มีชัยให้3 คนฮะ
ค่ะค่ะ
จะไม่ใช่ดูอยู่ป่ะฮะ
<laughs>
<laughs> เนี่ยเขาต้องสู้กับขั้วเก่านะฮะทีมงานขอปกขั้วเก่ามาฮะ
ค่ะ
เนี่ยปกของเราวันนี้
ปกใหญ่ของเราวันนี้นะคะขั้วเก่าตั้งป้อมสู้
ตั้งป้อมสู้นะฮะ
ตั้งป้อมสู้คือผนึกกำลังกันสู้หรือว่าตั้งคนชื่อป้อมเพื่อมาสู้
มัน เป็นการเล่นคำ
ค่ะ
นะฮะความหมายได้ทั้งสองอย่างเป็นไงฮะ
ค่ะ
2 in 1 นะ
ค่ะ